สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนค่ะ ก่อนที่พวกเราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียน คุณครูมีคำถามมาถามพวกเราหนึ่งข้อ หนูหนูรู้ไหม อะไรเอ่ย อยู่หน้าโรงเรียน พอจะคิดออกกันไหมเอ่ยว่าคืออะไรนะ อ่า หลายๆคนน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลย เรามาดูกันว่าสิ่งที่อยู่หน้าโรงเรียน นั่นก็คือ อ่า สระโอนั่นเองค่ะ แล้วทำไมสระโอถึงอยู่หน้าโรงเรียนล่ะ อ่า ก็เพราะว่าตัวแรกที่อยู่หน้าคำว่าโรงเรียน ก็คือสระโอนั่นเองค่ะ นอกจากคำถามแล้ว คุณครูก็ยังมีเพลงจำสระโอมาให้พวกเราได้ร้องได้เล่นกันด้วยนะคะ เพลงของคุณครูมีชื่อว่า เพลงโยโย่ คุณครูจะร้องเป็นตัวอย่างให้พวกเราฟังก่อนหนึ่งรอบค่ะ จากนั้นรอบที่สองให้พวกเราร้องไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ มาเริ่มกันเลย โยโยโยสระโอโยโย เจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่ โยโยโยสระโอโยโย เจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่ เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย งั้นเรามาร้องไปพร้อมๆกันเลย โยโยโยสระโอโยโย เจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่ โยโยโยสระโอโยโย เจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่ อ่า หลังจากที่พวกเราได้ตอบคำถามและร้องเพลงสระโอกันแล้ว น่าจะทายถูกใช่ไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร อ่า ใช่ค่ะ คุณครูจะมาสอนเรื่องสระโอนั่นเอง เราไปทำความรู้จักสระโอกันเลย อ่า สวัสดีจ้า ฉันคือสระโอ สระโอ อ่านว่าโอ สระโอ เป็นสระเสียงยาวนะคะ ตำแหน่งสระโอจะวางไว้หน้าพยัญชนะต้นค่ะ แต่เวลาเราอ่านออกเสียง เราจะอ่านเสียงของพยัญชนะต้นก่อน แล้วค่อยอ่านเสียงสระโอนะคะ เช่น กอ โอ โก บอ โอ โบ ตอ โอ โต แบบนี้เป็นต้นค่ะ คุณครูมีวิธีเขียนสระโอที่ถูกต้องมาให้พวกเราได้ดูค่ะ เป็นการเขียนแบบเริ่มต้นจากการเรียงลำดับตัวเลข เริ่มจากลำดับที่หนึ่ง วนหัวไปหาลำดับที่สอง ขึ้นไปหาลำดับที่สาม เลี้ยวซ้าย และขึ้นไปหาลำดับที่สี่ค่ะ อ่า นอกจากนี้คุณครูยังมีวิดีโอสระโอนะคะ เป็นวิธีการเขียนที่ถูกต้องมาให้พวกเราได้ดูเป็นตัวอย่างด้วยค่ะ เริ่มจากเขียนหัวก่อน ขีดขึ้นไปข้างบนค่ะ เลี้ยวซ้าย และเลี้ยวขวาแบบนี้นะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ เริ่มจากวนหัวก่อนแบบนี้ ขีดขึ้นไป เลี้ยวซ้าย และเลี้ยวขวาแบบนี้นะคะ อ่า พวกเราน่าจะเขียนสระโอได้ถูกต้องกันทุกคนแล้วเนาะ ไปดูต่อไปกันเลย เรามาลองอ่านแจกลูกสระโอที่ไม่มีตัวสะกดกันค่ะ เช่น คำว่าโก ประกอบด้วยกอไก่ กับสระโอ อ่านแจกลูก กอ โอ โก แบบนี้ค่ะ คำต่อมา คำว่าโอ ประกอบด้วย ออ่าง กับสระโอ อ่านแจกลูก อ โอ โอ คำว่าโบ ประกอบด้วยบอใบไม้ กับสระโอ อ่านแจกลูก บอ โอ โบ คำว่าโป ประกอบด้วย ปอปลา กับสระโอ อ่านแจกลูก ปอ โอ โป คำว่าโต ประกอบด้วย ตอเต่า กับสระโอ อ่านแจกลูก ตอ โอ โต อ่า เมื่อพวกเราได้ฝึกอ่านแจกลูกแล้ว เรามารู้จักความหมายของคำที่เราได้ลองอ่านแจกลูกกันค่ะ คำแรก คำว่าโก มีความหมายถึงคำเรียกพี่สาว หรือน้องสาวของพ่อในภาษาจีนค่ะ คำต่อมา คำว่าโอ เมื่อนำไปประกอบกับคำอื่น จะเกิดเป็นความหมายใหม่ค่ะ อย่างเช่น คำว่า ส้มโอ ต่อมาคำว่าโบค่ะ มีความหมายว่า เชือกหรือริบบิ้นทำเป็นห่วงสองห่วง คล้ายหูกระต่าย แล้วผูกไขว้กันเป็นเงื่อนค่ะ คำว่าโป มีความหมายว่า โน หรือนูนขึ้น เพราะถูกกระทบกระแทก คำว่าโต มีความหมายว่า มีขนาดใหญ่กว่าเมื่อเทียบกัน อ่า ต่อไปเรามาลองฝึกอ่านคำที่ประสมสระโอกันค่ะ เริ่มจากคำแรกเลย บอ โอ โบ คอ โอ โค ตอ โอ โต ลองสองพยางค์กันดีกว่าค่ะ สองพยางค์ก็คืออ่านสองครั้งนะคะ มอ โอ โม หอ โอ โห รวมเป็น โมโห ตอ แอ งอ แตง มอ โอ โม รวมเป็น แตงโม บอ ไอ ใบ พอ โอ โพ รวมเป็น ใบโพ งอ โอ โง สอ โอ โส นอ โอ โน ผอ โอ โผ จอ โอ โจ ฉอ โอ โฉ เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย เรามาหัดอ่านให้คล่องกันอีกรอบหนึ่งค่ะ มอ โอ โม หอ โอ โห โมโห ทอ โอ โท สอ อะ สะ โทสะ มอ อี มี บอ โอ โบ มีโบ หอ โอ โผ มอ อา มา โผมา ตอ อา ตา ตอ โอ โต ตาโต กอ อิ กิ ลอ โอ โล กิโล รอ โอ โร ตอ อี ตี โรตี ยอ โอ โย คอ อะ คะ โยคะ ลอ โอ โล ลอ เอ เล โลเล ฮอ เอ เฮ ลอ โอ โล เฮโล ยอโอโย ยอเอเย โยเย มอโอโม มอเอเม โมเม ยออูยู ดอโอโด ยูโด ลอโอโล มออามา โลมา ซอโอโซ ซอเอเซ โซเซ กอโอโก สอโอโส โกโส อ่า ต่อไปเรามาลองประสมสระโอกับพยัญชนะต้นกันนะคะ มาดูพยัญชนะต้นตัวแรกกัน ก็คือ ตอเต่า ตอเต่าประสมกับสระโอ อ่านว่าโต ตอโอโต หอหีบ ประสมสระโอ อ่านว่าโห หอโอโห งองู ประสมสระโอ อ่านว่างู งอโอ งู ซอโซ่ ประสมสระโอ อ่านว่าโซ ซอโอ โซ คอควาย ประสมสระโอ อ่านว่าโค คอโอ โค ถอถุง ประสมสระโอ อ่านว่าโถ ถอโอ โถ มอม้า ประสมสระโอ อ่านว่าโม มอโอ โม หอหีบ ประสมสระโอ อ่านว่าโห หอโอ โห สองคำนี้รวมกันเป็น โมโห คอควาย ประสมสระโอ อ่านว่าโค คอโอ โค นอหนู ประสมสระอา อ่านว่านา นออา นา สองคำนี้รวมกันเป็น โคนา ถอถุง ประสมสระโอ อ่านว่าโถ ถอโอ โถ ยอยักษ์ ประสมสระอา อ่านว่ายา ยอ อายา สองคำนี้รวมกันเป็นคำว่า โถยา ตอเต่า ประสมสระอา อ่านว่าตา ตออาตา ตอเต่า ประสมสระโอ อ่านว่าโต ตอโอโต สองคำนี้รวมกันเป็นคำว่า ตาโต อ่า พวกเราฝึกอ่านคำที่ประสมสระโอได้เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปพวกเรามาฟังนิทานฝึกอ่านสระโอ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้พวกเราฟัง หรือถ้าใครสามารถอ่านคำที่ประสมสระโอได้อย่างคล่องแคล่วแล้ว ก็อ่านไปพร้อมๆกับครูได้เลยนะคะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า โคสีโกโก้ ไปฟังกันเลย โคตัวโต ชื่อโอโม สีโกโก้ โอโม ตาโตชอบโม้ โคหูโต ชื่อโตโต้ ไม่ขี้โม้ โตโต้ชอบเดินโซเซ โอโมชอบโม้ โมเม ว่าตัวโก้ โจโจ้และโตโต้ บอกโอโมให้หยุดโม้ จะได้มากิน แตงโม ลูกโตโต โอโม่ร้อง โอ้โห ทำตาโต โอโม่มองดูแตงโม ลูกโตโต อ่า นิทานของคุณครูจบแล้ว ทีนี้ใครอยากเล่นเกมไหมเอ่ย วันนี้คุณครูมีเกมมาให้พวกเราเล่นด้วยนะคะ เกมของครูมีชื่อว่า โยงเส้นจับคู่คำนั่นเอง ครูมีคำอยู่สองฝั่งค่ะ ก็คือคำที่อยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็คำที่อยู่ฝั่งขวานะคะ เมื่อสองคำสองฝั่งนี้มารวมกัน ก็จะเกิดเป็นคำที่มีความหมายนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่คำแรกเลยดีกว่า คำว่า ยออูยู คู่กับคำว่าอะไรเอ่ย อ่า คู่กับคำว่า ดอโอโด สองคำนี้รวมกันเป็นคำว่า ยูโด ยูโด มีความหมายถึงกีฬาชนิดหนึ่งค่ะ ต่อไปคำที่สองเลย คำว่า มอโอโม คู่กับคำว่าอะไรนะ อ่า คู่กับคำว่า หอโอโห นั่นเองค่ะ สองคำนี้รวมกันเป็นคำว่า โมโห นะคะ มีความหมายถึงอารมณ์โกรธเกรี้ยวค่ะ อารมณ์โกรธไม่พอใจนั่นเอง ต่อมาเลย คำว่ากออิกิ คู่กับคำว่าอะไรเอ่ย อ่า คู่กับคำว่า ลอโอโล สองคำนี้รวมกันเป็นคำว่า กิโลนั่นเอง กิโลมีความหมายถึงหน่วยของตาชั่งนะคะ ต่อมาเลย ต่อมาเลย คำว่า ลอโอโล คู่กับคำว่าอะไรคะ มีใครรู้ไหมเอ่ย อ่า คู่กับคำว่ามานั่นเอง มออามา สองคำนี้รวมกันเป็นคำว่า โลมา โลมามีความหมายถึงสัตว์น้ำชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ คำสุดท้ายแล้วคำว่า ซอโอโซ คู่กับคำว่าอะไรเดาได้ไม่ยากเลยนะคะ อ่า คู่กับคำว่า ซอเอเซ นั่นเอง โซเซ นะคะ สองคำนี้เมื่อมารวมกันแล้วอ่านว่า โซเซ มีความหมายถึงเบี้ยวไปเบี้ยวมาไม่ตรงนั่นเองค่ะ อ่า คุณครูมีเกมสนุกปลูกความรู้ให้พวกเราได้ทำใช่ไหมคะ ซึ่งคุณครูได้ส่งไปให้พวกเราได้ลองทำกันก่อนหน้านี้แล้ว หลายๆคนก็คงจะลองเข้าไปกดทำกันแล้วบ้างใช่ไหมคะ คุณครูมีลิงก์ด้านล่างแล้วก็มีสแกน คิว อาร์ Code ให้พวกเราได้เข้าไปนั่นเอง อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การเรียนเรื่องสระโอของคุณครูก็ได้จบเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมทบทวนความรู้เรื่องสระโอและสระอื่นๆนะคะ พวกเราจะได้อ่านหนังสือได้อย่างคล่องแคล่วนั่นเอง สำหรับวันนี้คุณครูก็ได้ลาไปก่อน แล้วพบกันในคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ